ความตายของคริสตชน ความตายเป็นปริศนาสำหรับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้า เพราะเขาไม่รู้ว่าผู้ที่ตายไปแล้วไปไหน และจะอยู่อย่างไร แต่สำหรับเราคริสตชนที่มีความเชื่อ เราได้รับคำตอบจากพระเยซูเจ้าว่า ความตายคือประตูนำไปสู่ชีวิตนิรันดร สำหรับผู้ที่เชื่อว่าพระเยซูเจ้าได้มาไถ่บาปเราแล้ว ด้วยการตายบนกางเขนทำให้เราเป็นลูกของพระเจ้า ดังนั้นคนที่เชื่อในพระองค์และปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ เขาก็ดำรงชีวิตในศีลในพรของพระเจ้าในโลกนี้ การตายของเขาคือการเดินผ่านโลกไปสู่ชีวิตนิรันดร และพระเยซูเจ้าสัญญาว่า คนที่เชื่อในพระองค์จะมีชีวิตนิรันดร พระประสงค์ของพระบิดาของเราก็คือ ทุกคนที่เห็นพระบุตรแล้วเชื่อในพระบุตรจะมีชีวิตนิรันดร และเราจะให้เขากลับคืนชีพในวันสุดท้าย จากบทพระวรสารนักบุญยอห์นบทที่ 6 ข้อที่ 40